ถึงแม้ว่าร้านเสริมสวยปิดนะคะ เราก็สามารถทำเองได้นะคะ แชมพู Mokeru นะคะตัวนี้เป็นสูตร น้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้จะเห็นผลตั้งแต่ 5 นาทีแรกนะคะ จะเห็นผลเร็วกว่าสูตร Argan Oil ค่ะ สูตรนี้เป็น best seller นะคะ เป็น top sale ของร้านนะคะ ตัวนี้มียอดขายมากกว่าหมื่นขวดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะคุณสมบัติเด่นของเขาก็คือปราบนะคะ ปราบผมขาว ผมหงอกนะคะ ผมหงอกก่อนวัยอันควรนะคะ คนที่มีอายุ 40 up นะคะ และคุณมีปัญหาเรื่องผมขาว ผมหงอกนะคะ ทั้งผมเส้นเล็ก เส้นหยักโศกนะคะ ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะดำแล้วดำเลยนะคะสระแค่สัปดาห์ละ 1 ครั้งค่ะ คุณไม่ต้องเสี่ยงไปร้านเสริมสวยนะคะ คุณไม่ต้องเสี่ยงมาทำที่ร้านนะคะ ปลอดภัยสามารถทำเองได้นะคะ ประเด็นสำคัญคือคุณต้องปลอดภัยนะคะ ฉะนั้นต้องมีตัวนี้ค่ะ เสี่ยงต่อการไปร้านเสริมสวยนะคะ เพราะว่าไปร้านเสริมสวยน่ะเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นไข้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ปลอดภัยค่ะทำเองง่ายค่ะนะคะ เพียงแค่สระนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ 5-15 นาทีนะคะ ใช้หวีอัดซ้ำบริเวณหงอกหนาๆหลายๆ รอบนะคะ ถึงจะติดนะคะ ถ้าสระอย่างเดียวไม่ติดนะ คุณต้องใช้หวีอัดซ้ำหลายๆ รอบถึงจะติดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีโสมนะคะ มีตังกุยนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ เพิ่มการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ และก็กระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะ ตัวนี้ขายดีมากนะคะ แล้วก็ใช้ดีจริงๆนะคะ ขนาด 500 ml นะคะ ตัวนี้ขนาด 500 ml นะคะ ใช้ได้นาน 3-4 เดือนค่ะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าตั้งแต่ใช้มานะคะ ยี่ห้อนี้คือประทับใจนะคะ เห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ ผมดำแล้วดำเลยนะคะ หนังศีรษะนะคะ ไม่ดำค่ะนะคะ ไม่แสบไม่คันนะคะ สามารถทำเองได้ง่ายนะคะ เพียงให้คุณเทใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็ใช้หวีอัดหลายๆรอบนะคะ และหมักทิ้งไว้ 5-15 นาทีค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ คนผมขาว ผมหงอกนะคะต้องมีนะคะคนที่อยากให้คุณปลอดภัยนะคะ ก็คือเราสามารถทำเองที่บ้านได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงต่อการเดินทาง ไม่ต้องเสี่ยงกับการไปร้านเสริมสวย เพราะว่าการไปร้านเสริมสวยอะเราไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ของเขาล้างหรือเปล่า มีเขาทำใครบ้างนะคะ เขาทำคนเป็นไข้หรือเปล่านะคะ ฉะนั้นตอนนี้ปลอดภัยค่ะ สามารถทำเองที่บ้านได้ง่าย ๆ ค่ะตัวนี้นะคะ แนะนำว่าคนผมขาวผมหงอกต้องมีสูตรนี้ค่ะ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ แนะนำว่าใครลองไปแล้วจะติดใจนะคะ ตอนนี้มาเพิ่มแล้วนะคะ มาเพิ่มนะคะ หมดไปหลายล็อตแล้วนะคะ แล้วก็สั่งมาใหม่เพิ่มนะคะ ร้านคุณเชอรี่นะคะ ส่งแบบโอนตังนะคะ หรือเก็บเงินปลายทางได้หมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ได้นานมากๆเลยสระเฉพาะวันจันทร์นะคะ หรือสระเฉพาะตอนที่โคนหงอกงอกก็ได้ดำแล้วดำเลยค่ะ ตัวนี้ของดีบอกต่อค่ะ